เรื่องต่อไปในเรื่องของพรก.ฉุกเฉินอันนี้ก็เป็นเรื่องของการพิจารณาของศูนย์โควิดนะครับซึ่งต้องโดย อะไรล่ะ โดยคำนึงถึงมาตรฐานทางด้านการสาธารณสุขนะครับเป็นหลักนะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะมีโพลใครทำมาก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของโพลไปนะครับแต่เท่าที่ทราบก็มีสื่อบางสื่อก็ไปทำมาเวลานี้ก็มีผู้เห็นชอบ ให้ต่อไป 88% แล้วมีไม่เห็นชอบ ให้เลิก 12% นั่นสื่อทำนะครับผมไม่ได้ทำเองเลยทั้งสิ้น ไม่ได้เคยสั่งการให้ใครไปทำนะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูในส่วนของ มาตรฐานทางด้านสาธารณสุขนะครับเป็นหลักนะครับซึ่งผมเคยให้ความสำคัญไปแล้วไม่ว่าจะเป็น ผู้ติดเชื้อลดลงน้อยลงจนกระทั่งเหลือ 0% มันก็ยังนอนใจไม่ได้ถึงจะ 0% ก็ตามเพราะฉะนั้นต้องดูถึงความร่วมมือ นะครับในการที่จะไม่ทำให้ตัวเลขในการติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับซึ่งถ้าอยู่ในเกณฑ์รับได้ก็พอที่จะเดินหน้าไปสู่ระยะที่2และที่3ในเรื่องของการปลดล็อกหรือหามาตรการผ่อนคลายเพราะเห็นใจในพี่น้องประชาชนคนที่มีรายได้น้อยนะครับและกิจกรรมที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับใน value chain ทั้งหมดในห่วงโซ่ ทั้งการผลิตการแปรรูปการตลาดการท่องเที่ยวต่างๆแล้วแต่ถ้าเราไม่ร่วมมือกันตอนนี้มันเดินไปถึงตรงนั้นไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามีศักยภาพก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวการบริการมันก็จะ drop ลงไปอีกนะครับศักยภาพของประเทศเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของรายได้ของประเทศนะครับ